จริงๆมันควรจะเป็นคลิปที่ผมลงเมื่อ2ปีก่อนแล้วนะครับคลิปนี้ โจกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมขออนุญาตเปิดแมสนะครับ ขอหายใจโล่งหน่อยพอดีเราอยู่กัน2คนผมกับตากล้องโอเค วันนี้ จริงๆมันควรจะเป็นคลิปที่ผมลงเมื่อ2ปีก่อนแล้วนะครับคลิปนี้คลิปรีวิวรถนะครับมันควรจะลงตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถแล้วแต่เอาเป็นว่าตอนนั้นที่ซื้อมาใหม่ รถเดิมทั้งคันขี่ก็ยังขี่ไม่เก่งเพราะตอนนั้นที่ซื้อขี่บิ๊กไบค์ไม่เป็นเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ขี่ไปสักระยะหนึ่งแล้วกันรอให้มันแบบพอมี skill พื้นฐานพอที่จะมาคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ ทยอยแต่งไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วค่อยมาทำคลิปดีกว่า นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาพูดรวมๆเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับหลังจากใช้งานมาประมาณ2ปี จะ3ละ ว่าเจ้าคันนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับในความคิดผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นผมเลยนะอาจจะไม่เหมือนของช่องอื่นนะครับว่าเขาพูดกันยังไงบ้าง <laughs> ก็เจ้านี่นะครับราคาอยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆ 200,000 ไม่ถึง 250,000 เอาง่ายๆเป็นรถบิ๊กไบค์คลาสเริ่มต้นที่ใครหลายๆคนก็เล่นได้นะครับคลาส 300-400 ซีซีนะครับ ขี่ตอนขี่รู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดอะไรมากนะครับกับเรื่องน้ำหนักตัวแล้วก็ความใหญ่ของมันนะครับ เอาง่ายๆรถคันแรกผมมาจากรถเวฟนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาขี่คันนี้เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรขนาดนั้นนะครับใหม่ๆก็อาจจะมีบ้างตรงเรื่องน้ำหนักนะครับเวลาเข้าเมือง มันอาจจะดูเทอะทะนิดนึงในเรื่องของกระจก นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะกลางพอสมควรแต่บางคนก็ สายแต่งเนาะบางคนก็ถอดออกไปเลยนะครับที่เห็นส่วนมากก็จะถอดกันเลยแต่ว่าผม ขาดมันไม่ได้นะครับ <laughs> ผมขี่รถไม่มีกระจกไม่เป็นนะครับขี่ไม่ถนัดเพราะฉะนั้นติดไว้แล้วก็ เวลาที่ต้องแทรกจริงๆก็พับอย่างนี้นะครับมันก็จะไปได้เอาง่ายๆ ผมรู้สึกว่าเจ้าเนี่ยมันมุดง่ายกว่าเวฟอีกนะ มันขี่ง่ายกว่าเวฟอีกเพราะด้วยความที่แฮนด์มันต่ำนะครับเวฟแฮนด์มันจะสูงกว่าด้วยท่านั่งและอะไรต่างๆนะครับแล้วกระจกเวฟสูงกว่าความกว้างของรถจริงๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างเทอะทะอะไรมากบางคนสงสัยว่าเจ้านี่มันคือสีอะไรนะครับ เรียกกันไม่ถูกสักคนนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมเรียกว่าสีน้ำทะเลนะครับมันเป็นสีปี 2020 นะครับเปิดตัวมา2ปีแล้วตั้งแต่ตอนนั้นปีที่เปิดตัวพร้อมกับอะไรนะ ZX25 ที่เราไปลองนั่งกันใช่ สีนี้ที่ศูนย์เขาเรียกว่าสี turquoise นะครับ แต่ว่าในเอกสารรถเขาจดเป็นสีเขียวดำ ซึ่งดูแล้วมันก็ อ่ะมันก็อาจจะมีความแบบออกเขียวๆนิดนึงโอ้โหจับไป เป็นรอยมือเลย รถฝุ่นหนามากนะครับไม่ได้ล้างเลย โอเคครับระบบพื้นฐานคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นพวก ระบบเบรก ABS แล้วก็เป็น Slipper Clutch นะครับ Slipper Clutch คืออะไรเวลา change เกียร์ลงเกียร์ต่ำๆที่ความเร็วสูงนะครับล้อหลังจะไม่ล็อก ABS ก็เป็นระบบตัดกันล้อล็อกนะครับเวลาที่เบรกอย่างกระทันหันเบรกหนักหน่วงเป็น ABS หน้าหลังนะครับคันนี้ ยางส่วนยางตัวนี้ไปเปลี่ยนมาแล้วยางเดิมติดรถของเจ้า Ninja 400 จะเป็นยางดันลอปครับ ยางดันลอปไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาคุณจะพบว่ามันได้ feeling ที่แตกต่างจากยางเดิมมากเลยนะ ตัวที่ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Bridgestone นะครับ Battlax S22 นะครับ ต้องบอกว่ามันให้ feeling ที่แตกต่างจากยางเดิมพอสมควรในเรื่องการเข้าโค้งนะครับ เอาง่ายๆใครที่บอกว่า ยางแบบไหนนะครับก็เหมือนกันหมดผมขอค้านเลย เจ้านี่นะครับ รู้สึกว่ามันเล่นโค้งได้เนียนกว่าจริงๆนะครับ มาดูที่หน้าปัด หน้าปัดก็จะเป็นดิจิตอลเป็นหน้าปัดดิจิตอลครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเข็มครึ่งหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เป็นดิจิตอลล้วน 100% นะครับยังคงความดิบไว้อยู่ในสไตล์คาวา นะครับเวลาเปิด กุญแจ on ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเข็มกวาดขึ้นไปรอบนึงแล้วตึ๊บกลับลงมานะครับ ระบบเตือนหน้าจอก็จะมี ตำแหน่งเกียร์ว่าง เครื่องยนต์แล้วก็ ABS นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ตำแหน่งไฟบอกเครื่องจะหายไปนะครับถ้าเกิดเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ส่วนด้านนี้จะเป็นบอกความเร็วนะครับบอกน้ำมันแล้วก็จับทริปตรงนี้นะครับ ตั้งทริปตั้งระยะทางเอาไว้ส่วนไฟบอกตำแหน่งเกียร์จะเป็นตรงนี้นะครับตอนนี้เป็น N นะ พอเราตบเข้า1เข้า2ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์1เกียร์2ไป ตัว N สีเขียวก็จะหายนะครับ ส่วนไฟ ABS เวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วเรายังไม่ได้เดินเครื่องยังไม่ได้เดินหน้ารถนะครับไฟมันจะยังไม่หายนะครับเราเคลื่อนรถขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งถ้าเกิด ABS ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไฟมันจะหายไป เพราะว่าต้องรอมันจับเซ็นเซอร์หน้าหลังให้ล้อมันหมุนพร้อมกันก่อนนะครับแล้ว ABS มันจะ ไฟ ABS มันจะดับไปแต่สมมติถ้าสาย ABS ขาดหรือ ABS มีปัญหานะครับไฟมันจะโชว์อย่างนี้ตลอดนะครับตั้งแต่ที่เราวิ่งไปเลยนะครับ ก็ควรจะเอาไปเข้าศูนย์นะครับ เวลาขี่ตอนฝนตกถนนลื่นอันตรายนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ถามว่าผู้หญิงขี่ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมให้แฟนผมขึ้นไปขี่ให้ดูเลยสูงเท่าไหร่นะ ถึงเหรอ 155 แฟนผมสูง 155 ผมมาสูง 168 เดี๋ยวผมให้แฟนผมขึ้นไปขี่ให้ดูก่อน ทักทายคนดูยัง ไม่ต้องมาทำเป็นเขินกล้องนะ เวลาลง IG ไม่เห็นจะเขิน อันนี้ ผู้หญิงสูง 155 นะครับ ถามว่าใช้งานได้หรือเปล่าในชีวิตประจำวัน นางขี่ไปใช้ทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ที่ผมขี่ไปทำงานผมขี่เวฟ แล้วคันนี้ให้แฟนขี่ไป คนที่ทำงานก็จะถามว่าทำไมให้แฟนขี่คันใหญ่ตัวเองขี่คันเล็กนะครับ ผมมองว่าไอเนี่ยมันได้ความปลอดภัยทั้งเรื่องเบรกเรื่องอะไรมากกว่านะครับ เอาง่ายๆเบรกเป็นดิสหน้าหลังนะครับ แล้วดูที่เท้า เท้าลงสองข้างก็จะออกแนวบัลเล่นิดนึงนะครับ แต่ว่าปลายเท้ายังถึงอยู่นะครับ ด้วยส่วนสูงของเจ้าคันนี้ เอาง่ายๆผมเคยนั่งเทียบระหว่าง Ninja 400 กับ R15 นะครับ R15 ของพี่นะ ผมแอบรู้สึกว่า R15 สูงกว่านิดนึงด้วยนะ Ninja 400 นี่ทำมาค่อนข้างที่จะเตี้ยเลยนะ ผม 168 นี่คือ ต้องบอกว่าเท้าถึงพื้นสบายนะครับ ส้นแตะพื้นได้สองข้างเลย อันนี้ถ้าเป็นท่านั่งตอนติดไฟแดงนะครับ ก็ เอาขาไว้บนพักเท้าข้างหนึ่งนะครับ สไลด์ก้นแล้วก็ขาจะลงเท้าจะลงได้เต็มพื้นข้างหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้สูงเทอะทะอะไรเหมือนกับพวก ตัวทัวริงรถใหญ่ๆนะครับ ต่อไปผมสูง 168 เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูว่าเป็นแบบไหนเชี่ยว what's up dude
ขึ้นค่ะ
ส่วนสูง 168 นะครับ 168ลองถ่ายด้านหลัง ส้นเท้าจะเห็นว่าส้นเท้าถึงพื้นได้สองข้างเลยนะครับ ถ้าคนที่ส่วนสูงเยอะๆนะครับ สมมุติว่าใครสูง 180 ขึ้นไปมาขี่เผลอๆจะรู้สึกว่าขามัน เก้งก้างเกินไปด้วยซ้ำนะ <laughs> พี่ผมคนนึงนะครับที่ขี่บิ๊กไบค์เหมือนกันนะ แกสูง 180 กว่าๆแล้วแกมาขี่นินจา400 กลายเป็นว่าขาเนี่ยดูแบบเทอะทะไปเลย เพราะว่าแกขี่ ZX6 อะ ZX6 จะสูงกว่านี้นะครับ แต่ว่าดันพอดีกับตัวแกเพราะขาแกยาวนะ <laughs> พอแกมาขี่นินจา400 กลายเป็นว่ารถดูเล็กไปเลย โดยส่วนตัวของผมนะ ข้อดีข้อเสียของเจ้านี่นะครับ ถ้าพูดในเรื่องของการอัตราการกินน้ำมัน ถามว่ากินเยอะไหม ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับรถธรรมดาอย่างเวฟที่ผมเคยใช้อะ ต้องบอกว่า มันพูดไม่ได้นะครับ มันเทียบกันไม่ได้เลย เวฟเติมน้ำมัน100วิ่งได้เป็นอาทิตย์นะไอ้นี่100เผลอๆได้ประมาณ 3-4 วัน แต่ว่าถามว่ามันกินโหดขนาดนั้นไหม อาจจะโหดไม่เท่าพวก รถ4สูบนะครับ เพราะว่าเป็นคลาสเริ่มต้น แต่ว่าอาจจะกินกว่าพวก 150 ซีซีขึ้นมาบ้างนิดหนึ่งนะครับ 150 ซีซีผมไม่เคยใช้งานในชีวิตประจำวันนะ ก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถพื้นบ้านที่ใช้ทั่วไปกินกว่าพอสมควร ต่อไปจะเป็นในเรื่องของความเร็ว มันทำได้เร็วหรือเปล่านะครับ เจ้านี้ ต้องบอกว่านะตัว top speed ที่เขาทำบน dyno นะ ตัวรถทดลองนะ เขาทำกันได้200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับเศษหน่วยนะครับ ไม่ถึง 210 ก็ต้องบอกว่าถามว่าใช้งานบนถนนนะพอไหมต้องบอกว่าเหลือๆนะครับ บนถนนไม่มีใครวิ่งได้ขนาดนั้นหรอกนะครับถ้าวิ่ง200กว่านี่คือคุณเข้าขั้นอันตรายแล้วนะครับ อุปกรณ์ safety ดีขนาดไหนพลาดขึ้นมามันไปได้หมดทุกคนนะครับ แต่ถามว่า feeling เวลาขับขี่สมมติขี่ด้วยความเร็วสูงเป็นยังไง ตัวผมเคยลองที่แบบ ด้วยความเร็วสูงจริงๆนะแบบ ต้องบอกว่าไม่ถึง top speed แต่ว่าณความเร็วสูงอะที่เกิน140ขึ้นไปแล้วอะมันจะรู้สึกว่ารถเบาแล้วนะครับ แล้วก็เบรกมันจะเริ่ม140ขึ้นไปอะจะรู้สึกระบบเบรกมันเริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเบรกมันไม่ดีนะครับแต่ว่า140ขึ้นไปอะสมมุติถ้าอะไรตัดหน้าแบบกระชั้นชิดนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังอย่างเดียวเผลอๆเอาไม่อยู่นะครับอาจจะต้อง change เกียร์ช่วยนะครับใช้ skill สูงนิดนึง คำว่าเอาอยู่ของผมคือ ต้องเอาอยู่100เกือบ 100% นะ <laughs> สมมติ 100% ต้องเอาอยู่ประมาณแบบ97 98นะอีก 2-3% เผื่อไว้สำหรับเซอร์ซ่าเองนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าคุณจะใช้งานด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นในชีวิตประจำวัน ก็แนะนำเอาไปใส่กันสะบัดนะครับพอรู้สึกว่าความเร็ว140ขึ้นไปรู้สึกหน้ามันจะเริ่มเบามากนะครับ ถ้าเกิดไปตกหลุมตกร่องอะไรโอกาสที่มันจะ เขาเรียกว่าแฮนด์มันชกนะครับมันจะยึกยึกยึกอย่างเงี้ยแล้วก็ปัดคว่ำไปนะครับสูง แล้วก็เบรก ไป up ระบบเบรกนิดนึงผมเคยเห็นในกลุ่มอ่ะ Ninja 400 คันหนึ่งนะครับพี่ในกลุ่มนะครับเอาไปแปลงใส่เป็นดิสเบรกหน้า2แผ่นนะครับเหมือน ZX6 เลย น่าต้องรื้อทำค่อนข้างเยอะเลยแหละเพราะว่ากล่องเดิมมาเขาให้มาเป็นดิสข้างเดียวนะครับกับเบรก2 pot ถ้าจะไปรื้อใส่ Brembo ใส่อะไรก็ต้องลงทุนสูงนิดนึงเผลอๆค่าแต่งรถอะ ค่าแต่งทั้งหมดอะได้ราคารถไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไป บางคนถามว่าอันนี้ Akrapovic แท้หรือเปล่า <laughs> อยากจะบอกว่าซื้อมาแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ตอนแรกอะใจจะถึงไปรูดเอา Akrapovic แท้ใบละ 20,000 กว่าๆมาแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนั้นเอาไปทำยางมาก่อนนะครับยางนี่เปลี่ยนไปประมาณเกือบ 5,000 บาทนะครับ ก็จะมีลงในคลิปที่ไปร้านฟูรินะครับ ที่ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่รถแล้วก็ตอนนั้นก็ได้เปลี่ยนยางเป็นเจ้าเส้นนี้มาด้วยนะครับ ส่วนอะไหล่ที่แพงที่สุดต้องบอกว่าเป็นนี่ ไฟท้าย บางคนถามว่าไฟอันนี้เป็นไฟยี่ห้ออะไรใช่ไฟท้ายติดเดิมไหมไม่ใช่นะครับ มันเป็นไฟท้ายของยี่ห้อ MD นะครับหรือ Moto Dynamic นะครับดูในกล้องมันกระพริบนะแต่ว่าของจริงมันไม่ได้กระพริบนะครับ ไฟยี่ห้อนี้ไม่รู้เป็นไรเวลาออกกล้องอะไม่ว่าจะ GoPro หรือโทรศัพท์มันกระพริบหมดเลยมันดูกระพริบกระพริบ จริงๆมันเป็นไฟติดสว่างธรรมดานะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่พิเศษของเจ้านี่นะครับคือมันมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อมาเขาจะแถมเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นตัวแปลงไฟ ถ้าคนที่แต่งรถนะครับจะรู้ดีว่าปกติไปใส่เวลาคุณใส่ท้ายสั้นนะแล้วใส่เป็นไฟเลี้ยวตาแมวกระพริบกระพริบ ไฟเลี้ยวมันจะกระพริบเร็วกระพริบถี่นะครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวแปลงไฟมาให้แต่ว่าเจ้าเนี่ย เขาให้ตัวแปลงไฟมาด้วยนะครับทำให้ไฟเลี้ยวมันกระพริบเหมือนตอนเราใส่ท้ายสั้นเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปท้ายสั้นซื้อมา1,000 กว่าบาท บางคนถามทะเบียนมันกลางได้ไหมกลางได้นะ ทะเบียนเขอะนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้กางออกมาล้างเลย แล้วก็พับเก็บได้ แต่พับเก็บไปก็ไม่เกะกะนะครับเวลาไปจอดแล้วบางคนถามว่า เจ้านี่กระจกเนี่ยเขาได้ให้มาแต่เดิมไหมไม่ใช่นะครับผมมาซื้อติดเองนะ <laughs> เอาไว้แก้มุมอับเวลาที่เราพับกระจกใหญ่เก็บนะครับมันจะมีกระจกข้างเนี่ยมองแบบ ระยะอย่างเงี้ยระยะรอบข้างเรานะครับว่ามีรถมาหรือเปล่า กระจกใหญ่เนี่ย มันเห็นกว้างนะ มันเห็นกว้างในมุมอย่างนี้นะครับว่ารถมาทางนี้กับทางนี้แต่ระยะประชิดแบบสมมติถ้ามอเตอร์ไซค์มาขี่ข้างๆเราประกบข้างตรงนี้มันไม่เห็นนะครับ ต้องใช้วิธีหันมองอย่างนี้เอานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยแก้ปัญหาได้นะครับ แต่ก็ ถ้าให้ดีอ่ะเวลาจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะเลี้ยวหันมองเอาด้วยดีที่สุดนะครับบวกกับมองกระจก นะครับจะเป็นอะไรที่ safe ที่สุดนะครับ Ninja 400 มีไฟเลี้ยวนะคลิปก่อนมีคนถามผมว่าเขาไม่ให้ไฟเลี้ยวมาเหรอ ทักทีนี่เสียศูนย์เลยต้องบอกว่าผมขี่รถตอนกลางวันนะครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้มาดูที่หน้าปัดตัวบอกไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆกระพริบกระพริบ ขวาข้างนี้ ซ้ายตรงนี้ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับบางคนนึกว่าผมไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วปาดเลนนะ <laughs> จริงๆอ่ะ ผมใช้ไฟเลี้ยวเปลืองมากผมคิดว่า สิ่งที่ผมกลัวมันจะพังคือไฟเลี้ยวมากกว่า <laughs> เอาจริงๆสมมติถ้าไฟหน้าปิดได้ผมกลัวไฟเลี้ยวพังก่อนไฟหน้าอีกเพราะต้องบอกว่าผมใช้ไฟเลี้ยวบ่อยจริงๆนะครับก็ ถ้าถามว่ามันทนหรือเปล่านะครับเจ้านี่ บางคนผมเห็นในกลุ่มเห็นในรีวิวต่างๆนะครับบอกคลัตช์ไหม้บ้างอะไรบ้างซื้อมามีปัญหาจุกจิกนู่นนี่ผมไม่รู้ว่าการใช้งานต่างจากผมยังไงนะแต่ผมว่าผมใช้งานก็ดุดันพอสมควรนะที่หนักสุดๆนะคือรถไม่ได้ service แบบขาด service ไปนานมากที่ผมเอาไปทำคลิปนั้นให้ดูเครื่องไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเครื่องมันทนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ผมไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งแต่ไมล์ประมาณแบบเกือบ 20,000 จนตอนที่เอาไปถ่ายอีกทีหนึ่งเล่นไป 32,000 33,000 แล้วครับ ขาด service ไปหลายรอบนะครับแต่ว่ารถไม่มีอาการงองแงแต่อย่างใดนะครับ เคยงองแงแค่ทีเดียวคือตอนซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถเป็นรถปีใหม่ก็จริงแต่ว่าบางทีแบตเตอรี่กับยางอ่ะมันไม่ได้ใหม่กับรถนะครับเพราะว่า รถออกศูนย์มาได้ยังไม่ครบอาทิตย์เลยนะครับขี่ไปวัน2วัน ตอนนั้นเอาเข้าไปถ่ายรูปในเมืองทองนะครับปรากฏว่ารถดับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับใจหายมากตอนนั้นนึกว่ารถเป็นอะไรนะ ซื้อรถมาได้แค่ยังไม่ครบอาทิตย์เลย แต่ที่ไหนได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับรถสตาร์ทไม่ติดผมก็ติดต่อไปที่ศูนย์เลยนะครับเขาก็ เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ เคลมฟรี ตอนแรกเขาจะหารถมายกให้ในเมืองทองด้วยนะครับ แต่ว่า ผมไปเจอพี่ที่ขี่บิ๊กไบค์เหมือนกันนะครับ Z900 นะเข้ามาช่วยเข็นช่วยสตาร์ทให้ตอนนั้นนะครับ ก็เลยอ่ะ โอเคสตาร์ทติด <laughs> แล้วก็ขี่ไปศูนย์เองเลยนะครับ โอเค ก็มาพูด มาถาม feeling จากคนใช้ที่เป็นผู้หญิง หัวเถิกจะเปิดทำไม มาถาม feeling จากคนใช้ที่เป็นผู้หญิงบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง รู้สึกว่ารถหนักไหมเวลาใช้
ถ้าเติมน้ำมันเยอะแบบว่าเติมประมาณสัก200-300อย่างเงี้ยมันจะหนักถังหนักถังแล้วบางทีเวลาเรายกรถจากที่มันขาตั้งเหมือน
เวลาเอียงอยู่ยกมาให้ตรง
ตอนที่มันเอียงอยู่แล้วพอยกให้ตรงอะมันจะหนักหนักหน่วงหน้ามากแต่พอออกตัวก็คือเบา
เวลาติดไฟแดงก็รู้สึกเหมือนกันนะเวลาเติมน้ำมันเต็มถังว่ามันเครื่องมันจะสั่นตึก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 
ใช่ใช่เหมือนน้ำในถังมันแบบ มันขยับไปขยับมาอย่างเงี้ย
เออ
มันจะทำให้เราทรงตัวยากนิดนึง
แล้วเวลาขี่รู้สึกว่ามันอึดอัดไหมเวลาเจอรถติดๆอย่างเงี้ยอึดอัดกว่าตอนขี่เวฟหรือเปล่า
อึดอัดไหมหรอ
อืม
เหนื่อยนะ <chuckles> เหนื่อยแต่ปลอดภัยกว่า
มันหนักไหมเอางี้ดีกว่า
เหมือนประมาณว่าถ้ารถติดมากๆแบบว่าถึงขั้นว่าต้องแทรกรถอันเนี้ย มันก็หนักนะการทรงตัวเวลาเราแทรกรถเห็นไหมเวลามอไซค์เวลาแทรกแบบ <chuckles> อย่างเงี้ย มันเหมือนมันจะพลิกอะแต่อันเนี้ยก็คือแบบพอเราทรงตัวตอนออกรถได้ปุ๊บมันจะนิ่งมันนิ่งแล้วมันก็ไหลไปได้ง่าย
เออ อือฮึ มันเป็นทุกรุ่นนะครับรถอะเวลาที่วิ่งออกตัวไปแล้วอะเราจะรู้สึกว่ามันเบานะครับต่อให้รถคันนั้นน้ำหนักมากกว่า200กิโลก็เถอะ มันจะรู้สึกหนักก็ตอนที่เราขึ้นคล่อมแล้วก็เอียงรถให้ตรงแต่พอวิ่งออกไปแล้วอะมันจะไม่ได้รู้สึกเทอะทะอะไรมาก
ๆใช่ใช่ เอาง่ายๆว่าถ้ารถจอดอยู่เฉยๆอะรู้สึกหนักตรงบริเวณข้างหน้าตรงถังแต่ถ้ารถออกตัวปุ๊บแม่งเบาทั้งคันเลย
น้ำหนักมากน้ำหนักน้อยอะแทบจะรู้สึกเฉพาะตอนเข็นกับตอนจอดแค่นั้นจริงๆพอมันลอยตัวแล้วมันก็ไม่ได้หนักแต่ไอ้เจ้าเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมนะ
ใช่
ถ้าเกิดขี่แทรกในเมืองรถติดๆทางตรงๆอะมันไปได้รู้สึกมั่นคงนะไม่รู้สึกว่ามันแบบหน้ามันจะส่ายต้องกลัวล้มเหมือนเวลาขี่รถเล็กแต่ว่าถ้าเกิดต้องแทรกแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบต้องหักแทรกเนี่ยโคตรลำบากเลยเพราะว่า แฮนด์มันติดถัง
ใช่
มันไม่เหมือนเวฟที่คอมันหักเอียงมาได้ถึงอย่างนี้นะวงเลี้ยวมันจะแคบกว่ารถปกติทั่วไปยิ่งถ้าเป็น sport replica อย่างพวก ZX6R อย่างเงี้ยแฮนด์มันจะหมอบไปจับโช้คเลยจับใต้แผงคอเลย แฮนด์น่ะเอียงไปนิดเดียวก็ติดถังนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็น sport touring มันจับที่โช้คก็จริงแต่ว่าแฮนด์มันยังยื่นขึ้นมาหน่อยเป็นสไตล์ sport touring เพราะฉะนั้นมันจะไม่หมอบมากนะครับเอาง่ายๆขี่คันนี้กับขี่ ZX6 นะเท่าที่เคยลองมานะ แค่กลับรถในซอยเนี่ยรู้เลยไอเนี่ยวนรอบเดียว ZX6 ผมถอย2รอบ <laughs> เพราะว่าแฮนด์มันติดถังมันเอียงหน้าได้นิดเดียวนะหลายคนจะไม่รู้นะครับว่าคันนี้เป็นรถแฟนผมนะทำไมถึงซื้ออ่ะ ถามเหตุผล
ความชอบอะ
ทำไมถึงซื้อ
ความชอบไง
ผู้หญิงส่วนมากเขาก็จะไปขี่แบบพวกสกูปปี้ไอพวกรถสกูตเตอร์ที่มันขี่ง่ายๆน่ารักน่ารักทำไมถึงมาซื้อบิ๊กไบค์
ก็ความชอบไง
ชอบล้วนๆเลยเหรอ
<laughs> ชอบสี ชอบทรง
ชอบสี
จริงๆเป็นคนชอบรถแต่ง พวกรถแต่งรถเก่าอะไรเงี้ยชอบมาก แต่ว่าตอนแรกอะไม่เคยคิดจะซื้อเลย คือแค่ความชอบ แค่มีโมเดลก็โอเคแล้ว แต่พอมาเจอสีเนี้ย ถูกชะตามากเลย อยากได้ จัดเลยค่ะ
ผมจำได้เลยในมอเตอร์โชว์ปีที่เขาจัด ปีที่เปิดตัว ZX25 นะครับก็คือเปิดตัวไอ้ตัวสีคันนี้ด้วยเป็นปีแรก ในงานเน่ยเป็นรถ Ninja 400 สีนี้แล้วก็ ZX25 จอดคู่กันผมยังจำได้อยู่เลยเขาเดินไปเห็นคันนี้ปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยถูกชะตาคันนี้มาก ชอบสีนี้มาก
ณวันนั้นที่มอเตอร์โชว์อะรถทุกคันอะดูสวยหมดมีคนสนใจหมด แล้วก็ตอนนั้นอะไรนะ ZX
ZX25
25
ใช่เปิดตัวปีแรก
ใช่ เปิดตัวปีแรกแล้วคือทุกคนเป็นรุมคันนั้นหมดเลยอะแต่เราแบบเฮ้ย
ไอ้คันนี้โดนแบนในงานนะ
ไม่มีใครสนใจคันนี้เลยแล้วเราแบบตาดีมากเพราะเราชอบสีฟ้าน้ำทะเลมากแล้วพอ
<laughs> มัน เหมือนมันเป็นสีที่คนเขาไม่ค่อยขี่ไม่ค่อยชอบกัน
ใช่แล้วพอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยโดนใจอะแล้วแม่งท่อนั้นท่อที่เขาใส่โชว์ก็คือท่อแต่ง
โยชิมุระ
โยชิมุระแล้วแบบ
R11 เรื่องไงเนี่ย
สวยมาก
แต่ว่าพอซื้อคันนี้มาปุ๊บดันได้ท่อ Akrapovic มาแทน
เพราะว่าคนนี้เป็นคนอยากแต่งค่ะ
<laughs> คนนี้คนผ่อนคนนี้คนแต่ง
ค่ะ <laughs> ไม่สมเหตุสมผล
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมได้เขาขี่ให้ดูเลยเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันว่าเขาขี่ได้จริงๆนะครับ
ไป
โอเคไป เอ้ย เอาแล้วไปเลยเหรอ เอาเอ้ย เดินกลับใช่ไหมเนี่ยโอเคครับสรุปเดินเฉยเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมส่วนผมตอนนี้เดินกลับห้องครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ